วันเกิดแม่ไหมคะวันเกิดแม่หน้าหนาวนะคะบ้านเราก็จะดูแบบนี้นะคะเราก็ชอหนียวเจ้บอมยอนียวบ้านแต่ละบ้านนะคะเขาก็จะมีกฎเกณฑ์นะคะว่าน่าจำยังมีคนอยู่อยู่นะคะชัด กรุงเทพฯปาริสใช้เวลาบินประมาณ11-12ชั่วโมงนะครับพอมาถึงปุ๊บเราก็สามารถดีดได้เลยนะคะคนๆคนก็มองว่าเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไรเธอเกิดมาเพื่อเป็นแอร์เลยใช่ไหม Zum Geburtstag, Mami! Bitte schön! Alles gut? Ja. Schau mal, das ist für dich! Oh, nein. Bitte schön! Bitte schön! Ja, Mimi, Ja, das ist es auch! Sehr schön! Ich weiß nicht, ich habe sehr gern diese Blumen. das Die Farbe ist mega special, die วันเกิดคุณแม่นะคะวันเกิดแม่ไหมคะวันเกิดแม่70ปีหรอคะ70 last year เฉอิมองขอบคุณท่าับเชยินดีต้อนรับอคุณเชิยินดีต้อนรับอคุณ้อ อ๋อครับก็ e ีส e n ร a บล็อเตอร์สำห a ับล็อตเ d i ร์สำหรอาห e r ค้าวันนี้เด็กๆไม่อยู่นะคะทุกคนค่ะแมวมาเยี่ยมบ้านพ่อแม่อดีตแล้วนะคะของเล่นน้องเรน่านะคะก็เต็มไปหมดเลยนะคะใครที่ติดตามกันมาก็น่าจะ

ดังค่ะเพราะน่ารักมากนะคะโอเนั่งตรงนี้ด้วยตรงนี้เป็นที่นั่งประจําอบอุน่นห <c oughs> น้าหนาวนะคะบ้านเราก็จะดูแบบนี้นะคะแล้วก็บ้านใหม่นะคะของแองกซ์อีนะคะก็มีเตาผิงแบบนี้ด้วยทายาที่บ้านใหม่นะคะก็จะผิงไฟโช์ทุกคนนะคะลชนะีช้นราบ Das ist eine schöne Farbe. Ja, ah, auch schön, schön. dort, ja. ja. Mami hat so viele auch viele ja. Und das ist was, wahrscheinlich. Ja, das ist aber mehr Mer ja, ist

<Val> encia, วาเลนเซียกันนะคือคริสต์มาสนะคะบ้านเราจะมีการแลกของขวัญน,นะคะแล้วก็เราออดีเนี่ยจับได้ของชื่อคุณพ่อนะแล้วแมวเนี่ยจับได้ชื่อของน้องสาวนะคะแล้วก็ของขวัญของเราสองคนเนี่ยเดี๋ยวใครก็ไม่รู้เอามาให้เรานะคะนี่ของคุณพ่อเราไปเที่ยววาเลนเซียกันมาเราไปเที่ยวออที่ไหนนะเราไปเที่ยวออสเปนมานะคะเราก็ซื้อมาให้คุณพ่อด้วยนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นของน้องสาวอดีค่ะนี่เลย Ja, op een dan gaan we heen gaan. Dan die missionaris. Dioral Cata. Wat zei Nee, is hier, hij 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 เชิญนะด้วยมาบำมบุญจูบไปสูงทางดังโชว์มาทำซีบ้านกันสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้เดินไม่ไกลจากท่าเรือสาดเลยอากาศดีด้วยนะคะพ่อแม่ก็ภูมิใจมากค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดแชมเปญกันนะคะเดี๋ยวนี้เซ็ตมาคุยแล้วว่าเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นกันอยู่บ้านนิดเชิญนะด้วยอันซึ่ง Van onze huizen. Kunnen we er een komen? de een Ehm... Ik moet nog... Ja. Ik moet nog de teppich uit Is het spannend Ja, ja, Hier, he. het Ja, het is goed. Laten we de eens gaan een Ik laat papi, Ja. Ik laat hem schweizer koken. Zou je nog een beetje meer heen maken? Ja, ik nog. Meestal zit goed. woning erin. Meestal je ik maar zes het is goed.

กินข้าวกันนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยอยู่กันแค่นี้นะคะก็มีคุณพ่อนะคะคุณแม่นะคะแล้วก็มีน้องสาวสดีนะคะแล้วแมวกับดีเนี่ยก็มากินข้าวด้วยกันเป็นห้าคนนะคะ,อะตอนที่ทานข้าวเนี่ยแมวอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกคนมากนักนะคะเพราะว่าแมวเนี่ยก็ต้องกินด้วยแล้วก็หิวมากนะคะก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องโชว์ไกรนะคะแล้วก็ ลานๆนะคะวันนี้เนี่ยเขาก็จะออกไปข้างนอกกับคุณพ่อนะคะคุณพ่อของเด็กๆนะคะออกไปเที่ยวกันนะคะออกไปทํากิจกรรมข้างนอกกันนะคะเพราะตอนนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะคะทุกคน,นะคะ่ะคือเมื่อคลิปก่อนอะยังอยู่ที่เมืองไทยใช่ไหมคะยังแบบ e n j จอยังแบบว่ลาลนๆนะคะกับอากาศ25องศาอยู่เลยนะคะตอนนี้กลับมาลบหนะคะก็ถ้ามีแดดแบบเนี้ยส่วนใหญ่เด็กๆกับครอบครัวก็จะออกไปข้างนอกกันนะคะแต่ว่าเราในสุดสัปดาห์นี้ก็มาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่กันแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะมาบอกกับทุกุกคนนะคะ มีเมนูไหนบ้างน,นะคะที่คุณแม่ทำนะคะที่แมาชอบเนี่ยก็จะเป็นสลัดมันฝรั่งเนาะ,ค,ะคุณแม่ทำอร่อยมากคือในยุโรปเนี่ยมีหลายที่นะคะเคยทานหลายครั้งนะคะร้านอาหารหรือซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรก็ตามแต่แตสูตรของคุณแม่ที่เนี่ยคืออร่อยมากจริงๆนะคะแล้วก็คุณแม่บอกว่ามีเนื้อด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นสเต็กหรือว่าเป็นเนื้อตุ๋นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันบนโต๊ะอาหารนะคะว่ามีอะไรบ้างน,นะคะไปทานข้าวกันค่ะ Ja, machen wir am Ende okay, immer, ja. wann haben wir ankommen. Vielen Dank wird uns ja. geflogen und auch wieder locker Ja, mache We ich immer an sagen. <laughs> Oh, niet Soms, Luchzaa, na, ah, okay. Luchzaam, papa, de daar om hmm. um een klein beetje. Ja. <laughs> so, no, unser... okay, okay, so. De daar om een klein Papa, De daar papa. een klein Met een beetje. ook daar om een om een beetje. een klein beetje. De een klein beetje. De daar om een klein beetje. De daar om een klein beetje. schlecht.

dat is wat luyker hè? Dat zit er al lang. dat is van Valencia ook. Ze hebben best handig. Dat was heel. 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 Dat ik heel. Dat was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  heel. Dat Dat was was heel. Dat was nog Dat was heel. Dat Beetsli, Beetsli. Bitzli. Von Valencia oder? Ja, ich glaube ja, ja. Prost! Spenden, danke schön, Papi. Bitte, bitte. Auf unser Haus oder Wohnung? Ja. Ja. Hausbesitz. Danke! Ja, mit Eigentümerin! Ja, so ja, genau! Ich muss Jun yes. Hi, Mami. Ich ich Danke! Danke, Mami! Danke! Danke, Danke! Mami! Danke! Danke, Mami! so Danke! und Danke! so du... Muss du schnell sehr gut. Ich muss ist mhm. <much> ja, ik kom mal zu dicht schlafen. Bitteschön, schön, ja. bitte, bitte. Ik freu die, mich sehr. Ik freu mich auch schon. Ja, kom, bitte. <laughs> Miteigentümerin. Met <laughs> Hauseigentümerin mit zusammenschlafen. Niet wie? Garage. Papi muss <durch>. garage schlafen. Mach je balkon. Ah, een balkon, ja. Maar ik großer balkon, dat is voor Papi. Kom, dan.

เป็นธรรมเนียมนะคะที่เวลาเราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะทานกาแฟาเสร็จแล้วนะคะแมวกับอดีนะคะก็จะออกมาเดินเล่นแถวแถวหมู่บ้านหออัวดีค่ะทุกคนคําวาดด้นะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่น่ารักมากเลยค่ะคือเออห่างจากตัวเมืองเบิร์เนี่ยประมาณ20นาทีนะคะแล้วก็ห่างจากซูริกเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงนะคะทั้งหมดใส่นะก็จะมีความน่ารักจะมีความแบบ เป็นหมู่บ้านเล็กๆอะไรแบบนี้ค่ะที่ยังหลงเหลือความเป็นแบบสวิสสวิสอยู่นะคะจริงๆแล้วในเมืองสวิสเนี่ยค่ะบ้านแต่ละบ้านนะคะเขาก็จะมีกฎเกณฑ์นะคะว่าหน้าต่างประตูหลังคาเอยหรือว่าดีไซน์ของบ้านแต่ละบ้านนะคะจะต้องคงความเป็นสวิสนะคะแล้วก็จะต้องกลืนกันกับเพื่อนบ้านนะคะเนี่ยในบ้านหลังนี้น่ารักมากเลยใช่เหมือนบ้านอดีตเลยอะ สวยใช่ไหมครับย h e hair มิดอุนส s what is this? The h a i อ saint uns God i s p e to us อ๋อวิทยาแล้ว I understand นะชุดสดูจ้าเออคือแต่ละบ้านนะคะคือจะเป็นบ้านโบราณนะคะเขาจะมีแบบภาษาแบบโบราณเขียนไว้แบบนี้ค่ะนะคะอะไรแบบนี้ก็จะคล้ายๆเหมือนกับ คำสูภาษตพังเพยอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังบ้านหลังนี้นะคะที่แมวอ่านเมื่อกี้เขาบอกว่าแบบว่าพระเจ้าสถิตยอยู่กับเรานะคะซึ่งก็เป็นประโยคที่แมวคุ้นชินดีนะคะเพราะว่าแมวเนี่ยเติบโต,ะต,ะตะในโรงเรียนคริสเตียนนะคะที่สเชิยงใหม่นะคะดังนั้นก็คือจะรู้จักคําพวกนี้ดีนะคะแล้วก็อดีเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆนะคะอดีเล็กๆนะคะอดีมาตรงนี้ใช่ไหมอดีมาซื้อของใช่ไหมอดี้บอกดิสเบ๊กเตกตต no, ักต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 กเตเตกตตกต คือตรงนี้เป็นถนนที่เป็นถนนหลักนะเขาบอกว่านเ,นเขาอะเดินถนนเส้นเล็กๆข้างหลังนะคะแล้วเป็นทางลัดนะคะแล้วก็มาซื้อของกับคุณแม่นะคะตอนที่อาดีกําลังเล็กๆอยู่ใช่ไหม <c oughs> เด็กๆใช่ไห <c oughs> มเล็กๆอาดี <c oughs> เล็กๆๆ <c oughs> ใช่ไหมเบบี้อาดีเหรอะคะน่ารักมากเลยคะ่ะทุกคนคะ่ะหมู่บ้านนะคะนี่ดูตรงนู้นนะคะก็จะมีความเป็นแบบว่าแบบ ชนบทนะคะมีความเป็นสีเขียวนะคะมีความเป็นโบดเป็นอะไรนะคะซึ่งสามีอของดิฉันนะคะเ <_ AT> ติบโตและอยู่ที่นี่มานะคะเกือบ40ปีนะคะทุกคนค่ะคือตอนแรกเนี่ยอ,อ,อยู่ที่อีกเมืองนึงใกล้ๆหมู่บ้านถัดไปนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอันนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะไม่ใช่ตอนนี้สิตอนนี้เนี่ยอันนี้ย้ายไปอยู่กับแมวที่สุริแล้วนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้อันนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ได้มาทำฟาร์มที่นี่ด้วยนะคะ ก็มีความสุขค่ะทุกคนค่ะแม้วสังเกตเห็นนะคะหมู่บ้านยังเงียบมากนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ชอบความเงียบเนี่ยน่าจะไม่ชอบบ้านแถวนี้นะดูสิเห็นไหมเป็นฟาร์มเป็นอะไรแบบเนี้ยน่ารักมากเลยค่ะทุกคนนะคะก็จะมีความเขียวอะไรแบบนี้นะคะภูเขาตรงนี้เป็นภูเขายูร่านะคะทุกคนค่ะเขียวมากนะคะ นี่หญ้าตรงนี้นะคะก็เก็บไว้นะคะเพื่อให้น้องบัวนะคะในฤดูหนาวนะคะก็คือตอนนี้นั่นเองนะคะตอนนี้เนี่ยอากาศเนี่ยอยู่ที่ประมาณสององศาหนาวนะคะหนาวแม่ดิหนาวน้องหนาวแมหนาวมาใช่เตวิน ใช่เพราะว่าจะวินนะคะแต่ว่าเราก็ยังเดินกันอยู่นะคะเดินไปเรื่อยๆแล้วคนไม่เบื่อเลยนะคะบ้านด้านนู้นก็น่ารักนี่ก็เป็นบ้านเริ่มโมเดิร์นขึ้นมาละอันนี้น่าจะเป็นบ้านแบบอาจารย์ประจำโบสอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็น่าจะยังมีคนอยู่อยู่นะคะชัดเสเฮาส์เอนเฮีย hmm. โ mm hmm. บนออเดนก็รักดี mm hmm. so cute my shot this is really like Swiss right next to the c h r c here oh my god บรรยากาศดีมากเลยนะคะธรรมชาตินะคะตอนนี้นะคะอดีพาทุกคนนะคะมาเที่ยวโรงเรียนแรกนะคะ first school of Adi ใช่ไหมคะใช่ค่ะ how many years have you studied here 4 years Four years. First four years. First four years? Wow. How many teachers? Your teacher is still alive? <laughs> <laughs> so they are not alive anymore. Really? They're older teachers. Mm -hmm. yeah. That's so small my shot, how many students is there here? Four, huh? four four classes. Four classes. Where are they? Shoe house, play. To no, I play Happy to But inside is still the same. Can you see inside? Yeah. I don't think so, right? They already renovated. Still, still look the same. The same, yeah. oh, the same so cute! Just a new dress. New dress. <laughs> Yes. But inside everything is the same? New, yeah, the how room. how they can maintain like this. New window. Oh my god, a new window. Yeah, and but that the floor is still the same floor, oh, it's the same room. So cute. It's really the same. Unglaublich, ah. I believe. <laughs> <laughs> Hast du this uh, raum benutzt? Pardon? Yeah, yeah, for werken โอ้โหแบบ like creative room อะฮะโอ้โห so cute and upstairs as well you went up there it look like farm my c h a l d it look like ห้องสมุดห้องเรียน and where is a lunch where is a lunch canteen Many ไ a ่มีคันทีอะไม่มีคันทีเหรอไม่มีโรงอาหารหรอ Oh, you have to go back home, law and eat, law Oh, you have to go back home and eat at home. Wow! But if your friend live far away, how they can do that? No, usually not far. Ah, oh, yes, yes. Okay. เพราะว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะคือเขาจะไม่มีแบบว่าเขาจะไม่มีแบบให้นักเรียนเนี่ยไปเรียนโรงเรียนที่แบบมีชื่อเสียงหรืออะไรแบบนี้เขาไม่มีนะคะระบบของเขาที่นี่นะคะเขาจะให้นักเรียนเนี่ยนะคะเรียนโรงเรียนที่ใกล้บ้านนะคะเพราะทุกโรงเรียนเนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่แบบมีครูคุณภาพอยู่นะคะดังนั้นจะไม่มีโรงเรียนที่แบบโดดเด่นหรือว่าโรงเรียนที่แบบต้องจ่ายค่าเทอมแพงอะไรอย่างเงี้ยเพราะทุกเนี่ยเรียนฟรีหมดทุกโรงเรียนเลยนะคะดังนั้นคือทุกคนเนี่ยก็มาเรียนนะคะตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงนะคะแล้วก็ไปทานข้าวเที่ยงที่บ้านนะคะ and then and then have a break and play football right? where is a football this this, this place <laughs> <laughs> but are it's still like... the same or before it was glass no same but same yes, play football every, and i also place? once in your lifetime you also has been one of the football player team right yeah yeah, in, yeah. Mm -hmm. โอ้ยเก่งมากเป็นนักบอลด้วยโอ้จูเนียร์ฟุตบอลจูเนียร์ฟุตบอลครับไหมคะจูเนียร์ฟุตบอลทีมเขาเลยเชิญเลยสุดปะค่ะโ uh huh. รงเรียนน่ารักมากนะคะแล้วก็สามีฉันก็น่ารักมากเช่นกันนะคะหลงรักสามีตัวเองแล้วหลงรักสามีตัวเองเราอากาศดีมาก อากาศดีมากค่ะนี่ขา่ครับวอ,บอถ้าเกิดว่าใครเห็นตรงมุมนู้นนะคะเห็นไหมกลางจอนะคะก็ยังมีหิมะอยู่นะคะทุกคนค่ะหิมะแบบท่วม,ม,มเลยค่ะทุกคน uh huh. ตรงนี้ใช่ไหมคะ uh huh. นี่ก็เป็นบ้านฟาร์มนะคะอีกอีกหลังหนึ่งนะคะ uh huh. น่ารักมากเลยค่ะทุกคนค่ะดูสิ uh huh. คือเขาจะมีความเป็นแบบว่าแบบประตูหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยน, uh huh. น่ารักมากจริงจ นี่นะคะเราจะไปทางนี้นะคะอดีบอก m b บ b e walk อล right? ์กพ t e r e เวเ e ไหม h e ่ e r ร h มคล e o ส์โอเวเดเมื่อวานนี้นะคะทุกคนค่ะแมวเนี่ยก็กลับมาจากเฟียนนานะคะ <c oughs> คือไปครั้งคืนที่นั่นนะคะแล้วก็กลับมานะคะ <c oughs> จริงๆแล้วต้องบอกว่าไปเมืองไทยก่อนหน้านี้ บินไปกลับนะคะหลอนดอนนะคะพอกลับมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยก็เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะยูนิฟอร์มนะคะอาบน้ําที่ทํางานนะคระก็มีห้องอาบน้ําด้วยนะคะแล้วก็ แพกกระเป๋าค่ะแล้วก็ขึ้นเครื่องนะคะบินกลับเมืองไทยเลยนะคะส่วนตอนกลับมานะคะก็เช่นเดียวกันค่ะก็มีแค่กระเป๋าแนดนลักเกจนะคะหรือว่าเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋าลากสำหรับเคบินนะคะก็มีแค่ใบเดียวกันนะคะก็คือเสร็จร้อยปับ๊บทางกราเสร็จร้อย,ยยิ้มบ่อเอ่ยพาคนแรกไปซื้อของช้อปปิ้งเอ่ยเจอพี่เจอน้องอะไรเพื่อนนิดหน่อยนะคะแล้วก็แวบกลับมานะคะพอมาถึงพวกเนี่ยก็มาถึงตอนเย็นๆนแล้วนะคะก็เข้านอนเลยนะคะ แต่ก็เจออาทิตย์ก่อนนะก็มัวๆกันเข้าเย็นกันนะคะแล้วก็เข้านอนพร้อมกันนะคะตอนเช้านะคะประมาณตีสี่นะคะแล้วก็ตื่นแล้วก็ประมาณตีห้านะคะก็ไปวินเวียนานานะคะครั้งที่เวียนานาเมื่อคืนนี้นะคะครั้งที่เวียนนาก่อนหน้านี้หนึ่งคืนนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะก็กลับมาสุริกนะคะก็รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมันควรจะเหนื่อยนะคะแต่ว่ามันไม่เหนื่อยค่ะทุกคนค่ะงงมากเลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะขนาด เพื่อนๆแมวหลายคนนะคะที to 10, room, you, Tokyo, so so ่เดินทางต่างประเทศบ่อยๆเนี่ยก็บอกนะคะว่าแมวเวลาเธอกลับมาเมืองไทยเนี่ยใช้เวลาเดินทาง1 0 11ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มาถึงปุ๊บเธอเธอดีดได้เลยหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งไอตอนแปอจะไม่เท่าไหร่แต่ตอนกลับอ่ะคือย้อนกลับมาจากกรุงเทพฯบาสุริกอะไรเงี้ยใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงนะคะเพราะเป็นแรงต้านลมเนาะก็จะใช้เวลาบินประมาณ 11- 12ถึงชั่วโมงนะคะควาถึงปุ๊บแล้วก็สามารถดีดได้เลยนะคะเพื่อนๆคนก็มองว่าเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไรเธอเกิด เิดาเพื่อเป็นแอร์เลยใช่ไหมอะไรเงี้ยเอางี้นะคะทุกคนแมวเดินทางแบบเยอะมากนะคะแล้วก็ไปเที่ยวมาแบบแทบจะทุกภูมิภาคของโลกใบนี้แล้วนะคะคือแมวก็ยังไม่รู้จักว่าคําว่าเจ็ตแล็กเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะเพราะว่าหลายๆคนนะคะคือเขาก็เจ็ตแล็กกันอลังนะคะแต่ว่าแมวเนี่ยไม่เคยนะแมวก็งงเหมือนกันสามีแมวก็เป็นนะคะคุณแม่ก็เป็นนะคะเพื่อนที่เราเดินทางไปบ่อยก็เป็นนะคะก็เลยงงว่าสงสัยเราอาจจะเกิดมาเพื่อเป็นแองจริงแหละอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนี้นะคะแมวเนี่ยก็เป็นแอร์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะที่บินเพียงแค่ชอร์ทฮอแล้วก็มิด h ์ฮอนะคะแล้วจะบินไม่เกินออ3ชั่วโมงครึ่งนะคะส่วนใหญ่เนี่ยแมวก็จะบินเป็นอินเตอร์เนชั่นแนลฟล์แต่ว่าจะเป็นในยุโรปนะคะอาจจะไปประเทศแบบ แอฟริกาเหนือบ้างนะคะนิดหน่อยนะคะพวกอียิปต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ,อ่อพวกมโมร็อกโกอะไรอย่างเงี้ยนานๆทีนะคะจะมีนะคะหรือว่าถ้าไปทางเอเชียไกลสุดนะคะก็ไม่ถึงเอเชียดีถือว่าครึ่งครึ่งเอเชียนะคะก็คือตุรกีนะคะก็ไปมาบ้างนะคะอาจจะตั้งแต่ทํางานมาเกือบ3ปีนี้นะ่าจะเคยบินไปตุรกีแค่ประมาณแบบ สครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะบินในเชงเก้นแอเรียมากกว่านะคะแล้วก็มีแบบค้างคืนบ้างนะคะแล้วก็มีพี่ๆน้องๆหลายคนนะคะที่เออไปบินลองโฮนะคะ รวมทั้งเพื่อนสิทธิ์แว้วหลายๆคนที่เป็นฝรั่งนะคะทีเ่เคยบินแบบระยะสั้นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บินระยะยาวนะคะเขาก็บอกว่าแมวฉันอยากให้ทอมาบินด้วยจังเลยบินระยะยาวนะคะก็จะบินตั้งแต่สามชั่วโมงครึ่งขึ้นไปนะคะจะเป็น10ชั่วโมง10ชั่วโมงไปกรุงเทพก็ใช่นะคะหรือว่าจะเป็น14ชั่วโมงนะคะไปโเกียวนะคะหรือว่าสริกไปสิงคโปร์อะไรแบบเนี้ยก็คือถือว่าเป็นแบบลองโฮนะคะที่ไกลที่สุดนะคะที่ไกลที่สุดสําหรับสวิสแอร์ที่มีนะคะก็จะน่า จะเป็นซูริกไปถึงนาริตะอันนี้ถือว่าไกลสุดแล้วนะคะเกือบ15ชั่วโมงนะคะซึ่ง เพื่อนๆหลายคนที่เขาไปเทรนบินระยะยาวนะคะเขาก็แฮปปี้นะคะแล้วก็มีพี่น้องลูกเรือคนไทยนะคะที่เป็นเบสแบงคอกนะคะัเพราะที่สวิตซ์เนี่ยก็จะมีลูกเรือที่เป็นคนไทยนะคะแล้วก็จะทําแค่เบสแบงคอกก็คือว่าจะบินเพียงแค่แบงคอกซูริกซูริกแบงคอกแบงคอกซูริกซูริกแบงคอกแบบนี้นะคะก็เจอกันบ้างค่ะทักทายกันนะคะเวลามาบินเป็นผู้โดยสารอะไรเงี้ยก็ทักทายกันบางคนก็แบบติดตามช่องเราอยู่อะไรเงี้ยก็แบบชวนพี่แมวนะคะ ชวนน้องแมวนะคะไปเทรนนะคะแล้วก็ไปบินออทางไกลด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วว่าตอนแรกไม่คิดนะคะแต่ตอนนี้เริ่มคิดแล้วนะคะเพราะว่าเราเนี่ยพูดภาษาไทยได้ใช่ไหมคะแล้วก็เราเคยไปอยู่ญี่ปุ่นมานานห้าปีภาษาญี่ปุ่นเราก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังภาษาจีนออกนะคะภาษาเกาหลีเราก็ได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราไปบินแบบระยะไกลเนี่ยเราอาจจะได้มีโอกาสใช้ความสามารถทางด้านภาษาของเราหรือเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังตอบ กับน้องๆและเพื่อนๆทุกๆคนไปว่าแมวเนี่ยยังแฮปปี้นะคะยังมีความสุขกับการบินระยะสั้นแบบนี้นะคะเพราะว่าแมวเนี่ยได้มีโอกาสกลับบ้านนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสเจออดีตบ่อยๆนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าตารางงานบินเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะบินระยะสั้นเนี่ยมันจะทํางานเยอะกว่าเพราะว่าอาจจะแบบได้ทํางานแบบสามวันสี่วันแล้วก็อาจจะพักสองวันสามวันอะไรแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราบินระยะยาวเนี่ยมันจะมีในเรื่องของเวลาที่มันแตกต่างกันเนาะเราก็จําเป็นที่จะต้อง บินไปนะคะแล้วก็บินกลับมาที่ซูริกเนะี่ยอาจจะมีวันหยุดประมาณ4วันถึงหวันอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะหรือว่าเช่นว่า,าบินจากซูดิกไปซาน,นฟรานซิสโกอะไรอย่างเงี้ยกลับมาถึงปุ๊บก็จะมีวันหยุด4 5วันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีเวลาพาักผ่อนนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าสนใจแต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าตัวเราเองเนี่ยมีความพพ้อมหรือเปล่านะคะร่างกายเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะคะน่าจะพร้อมมากนะคะแต่ว่า เรื่องของสามีเนาะเป็นคนที่ติดสามีแล้วก็สามีก็ติดเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่จริงๆแล้วมันก็อยากให้บริการคนไทยเอ้าแบบคิดหลายอย่างมานะคะก็เป็นว่าถ้าเกิดว่าตัดสินใจยัง,ยงไงก็จะมาอัปเดตก,กันก็แล้วกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดีวันนี้แฮปปี้ดีนะคะแล้วก็สามีเนี่ยก็แฮปปี้มากด้วยนะคะข้างหลังนะคะทุกคนค่ะก็เป็นฟาร์มค่ะที่ค่อนข้างรกเลยนะคะตกแต่งด้วยเซรามิกต่างๆได้นะคะอันน mm ี hmm. ้ค e ่ะ why they have so many ceramics there คะ I like it So far, like this, it look like uh, rubbish. Looks like a museum. Eh? Look like a museum, yeah. yes. The house itself is so cute, but yes, they have so much ceramics yes. down there. I think our new house, you not know, do decoration like this, okay? You are not responsible for decoration. We I'm responsible I... for decoration. Llor, I decorate the house in Thai style. สไตล์ล้านนะสไตล์ได้ไหมเชียงใหม่สไตล์นะโอเคป้องโอ้โห yes yes you can I make the video when I do our small okay ค่ะ I will do everybody look forward to see our new house ค่ะ and a other e n o v w a y ใช่ไอที่บอกว่ามีมีบางส่วนที่ต้องทีโนเวทเช่นไอซ่องมีทาสีนิดหน่อยอาจจะต้องแบบมีแบบเปลี่ยนพื้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ ให้แมวเนี่ยถ่ายทำนะคะแล้วก็เอามาฝากทุกคนดูนะคะว่าบ้านของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะเหมือนบ้านหลังนี้ค่ะทุกคนค่ะที่เรามาเช่าอยู่เนี่ยตอนที่เราเข้ามาตอนนั้นนะเราก็ทำว่า drop right we made ourselves next house is of a new house and we bought it so that we gonna do the best ตื่นเต้นมากค่ะทุกคนค่ะ Maybe we can be creative and build something special ใช่ใช่ใช่ build something special นะคะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะกด subscribe นะคะแล้วก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามกันไป้ด้วยนะคะไลค์กดติดตามไลค์กดติดตามค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะทําคลิปพาไปเยี่ยมบ้านแล้วก็อดีเนี่ยซ่อมแซมบ้านยังไงแม้วตกแต่งบ้านยังไงนะคะก็รับชมกันไปเรื่อยๆเนาะเรื่องงานเรื่องอะไรด้วยนะคะก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนค่ะพบกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวยมากเลยิค่ห